สวัสดีครับ อยู่กับช่อง AIL Reallife
If you want the best of my heart, you just gotta see the good in me.
วันนี้นะครับ อุ้ยบ้านมืดลืมเปิดไฟ เดี๋ยวไปเปิดไฟกันนะครับ คือวันนี้ผมมีข่าวสารตามชื่อคลิปนะครับ เรามีสมาชิกใหม่กำลังจะมีไม่ใช่มีแล้วกำลังจะมีสมาชิกใหม่ในบ้านเรานะครับ ผมไม่ใช่ทีมงานใหม่นะครับ แต่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ นี่ครับ ไอฟี่หายไปไหนครับ หลับอยู่นะครับ อันนี้ก็แม่นะครับ <laughs> โอเคกำลังจะนอนแล้วนะครับ ครับ แล้วครอบครัวใหม่ของเราที่ว่าก็คือ ลูกนั่นเอง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ลูก ก็ลูกก็อยู่ในครอบครัวเราอยู่แล้วนี่นาแล้วท่านผู้ชมก็สงสัยใช่ไหมครับ ซึ่งเรากำลังจะบอกว่าลูกตั้งท้องแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดู ลูกตื่นที่ เดี๋ยวโอ้ย ท้องป่อง ท้องป่องเลยนี่โอ้ยคนกำลังจะมีลูกกันเนาะไม่รู้กี่ตัวนะ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเรียกลูกก่อนจบคลิป ดูนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูแมวนะ อันนี้คืออาหารแมวนะฮะเดี๋ยวผมจะเรียก ลูกมาเดี๋ยวซูม เดี๋ยวขอโฟกัสกันก่อน ลุกมา เร็ว มาแล้วครับ ตามคำสั่ง เก่งแฮะ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ นี่ลูกท้องโต เดี๋ยวป้อนอาหารให้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย